สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับ หลายคนถามมาเยอะมาก ๆ นะครับว่า HONDA FREED ถ้าเทียบกับ Sienta แล้วเป็นยังไง วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับ ที่เราได้ Toyota Sienta คันนี้มาใหม่ครับ เราเลยลองเอามาจอดเทียบให้เห็นช็อตต่อช็อตเลยว่ารถประตูสไลด์ของทั้งสองค่ายที่เป็น Honda และ Toyota มีความเหนือชั้นกว่า เสียเปรียบกว่าทางด้านใดบ้าง และดีกว่ายังไงบ้างไปดูครับ ส่วนแรกก่อนเลยดีกว่าครับ ในส่วนของไฟหน้า เปรียบเทียบให้เห็นช็อตต่อช็อตเลยดีกว่าทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ
ครับพี่
นี่คือ HONDA FREED อันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้ว อันนี้คือตัวสุดท้ายจริงๆของมันคือปี
อ่า
สองพันสิบห้า
ครับพี่
ที่มีแอร์หลังคาและนี่เป็นตัวท็อป
ใช่ครับ
และนี่ก็เป็นตัวท็อปเช่นกันนะครับ อันนี้ต้องคุยกันว่ามันก็เป็นไฟหน้าธรรมดาทั่วไป ที่เป็นไฟสีส้มทั่วไป
อ่าครับพี่
นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับค่ายของ Toyota ที่เป็นปี สองพันสิบแปด อันนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วที่สำคัญมี
ครับ
daylight ให้ด้วย
Daylight
ถ้าว่าตรงๆแล้วมันก็อันนี้คือเทคโนโลยีเมื่อเริ่มต้นมาที่ปี สองพันสิบ อ่ะ
อ่า
อันนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เริ่มต้นมาปี สองพันสิบหก
ครับ
มันจะมีข้อแตกต่างค่อนข้างเยอะ
ถ้าเปรียบปีกันมันก็
มันแน่นอนใช่ไหมรถรถมันตัวใหม่กว่านะครับ
อืมมันไม่ได้ใช่ใช่ครับ
ถ้าถามว่าสวยกว่าไหมคำตอบคือไม่เถียงกันไอ้เหี้ยสวยกว่าแน่นอน
อ่า
ไอ้เหี้ยจะมาบอกโอ้นี่สวย เรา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 ก็จะไม่ได้อวย
เหมือนแฟนใหม่กับแฟนเก่าวะ
เออมันมันก็เทียบกันไอ้เหี้ยอะไรมึงวะ
<laughs>
ไอ้ไม่ได้เลยมันไม่ได้เลยเออนะครับแต่นี่คือในส่วนของไฟหน้านะครับอันนี้ก็มี
อ๋อ
daylight นะครับนี่ก็เป็นไฟทั่วไปนะครับเป็นไฟหรี่ทั่วไปบางคนก็ถ้าอยากได้โปรเจคเตอร์ก็ต้องไปทำเอาเองนะ
เป็นลูกแก้วกลมๆอยู่ข้างใน
เป็นลูกแก้วใช่ก็เพิ่มตังไปสี่ห้าหกพันหมื่นกว่าก็ว่านไป แต่เนี้ยเป็นของโรงงานมาแล้วนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างข้อแรกนะครับเอาให้เห็นเป็นช็อตต่อช็อตก่อนเลยดีกว่า
ครับ อ่า
ในส่วนต่อมาเราเปิดเครื่องกันดูดีกว่ามาถึงในส่วนต่อมาคือห้องเครื่องครับ
ครับพี่
ไซส์หน้าหน้าของมันนะถ้านับจากแผงจิ้งหรีดอยู่ตรงนี้ถ้าเทียบกับคานหน้าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ว่าในส่วนของ
อ่า
Toyota Sienta อาจจะได้ข้อได้เปรียบมากกว่าสักหน่อยหนึ่งในช่วงของความเยอะของห้องเครื่อง ผมจะเรียกว่าอะไรวะ
อ่า
ความกว้างของห้องเครื่องแล้วกัน คันนี้มากับเครื่อง วี เทค หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
แอล สิบห้า ครับผม
ถูกต้องครับ เป็นเกียร์กี่ speed ครับ
คันนี้ของ Freed อ่ะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติธรรมดา
อ่า
ยังไม่ใช่ ซี วี ที
อ่าฮะ
จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด
อันนี้เป็น ห้า speed ครับในส่วนของ
ครับผม
Toyota Sienta ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เหมือนกันครับ แต่ว่าใช้ระบบแปรผันทางอากาศที่เรียกรหัสว่า วี วี ที ไอ
ซี วี ที ไออ่าครับผม
ถูกต้องครับและคันนี้ได้เป็นเกียร์ ซี วี ที ครับเจ็ด
ซี วี ที
speed ด้วยกัน อ่า นี่คือข้อแตกต่างระหว่างเครื่องยนต์กับระบบคันเกียร์ มาถึงในส่วนต่อมาครับ ในส่วนที่เรียกว่าระบบห้ามล้อ
ห้ามล้อก็คือว่าอย่าไปบูลลี่เพื่อน
ห้ามล้อ อย่าไปบูลลี่ไอ้เหี้ยไอ้อ้วนไอ้ดำไอ้เหี้ยอะไรมึงวะ ห้ามล้อกับระบบเบรก
อ๋อ
เออคือระบบเบรกนั่นเองนะครับ ระบบเบรกของคัน Honda Freed ของเราคู่หน้าเป็น
คู่หน้าจะเป็นดิสครับพี่ฟีดด้านหลังของฟีดเราจะเป็นดัมอยู่
คู่หน้าเป็นดิส เป็น drum ครับใช่ครับ แต่ถ้าสมมติเป็นในส่วนของ
ครับผม
Toyota Sienta แล้วนะครับ Toyota Sienta ในส่วนของล้อหน้า ระบบการหยุดล้อหรือห้ามล้อเป็นระบบดิสเบรกและข้างหลังครับก็เป็นระบบดิสเบรกด้วยเช่นกัน ในส่วนของข้อแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้
ครับผม
นะครับ มาถึงในส่วนของภายในกันบ้างครับ
ครับ
ภายในรถของ Honda Freed นะครับ ก็จะเป็นภายในที่สำหรับผมนะ ผมอะมีความชอบส่วนตัวผมผมชอบไอตัวนี้มากกว่าคือ
ครับพี่
Honda Freed มากกว่า เนื่องจากว่าตัว Honda Freed นะครับเขาออกแบบตัวคอนโซลให้เหมือนร้านกาแฟให้เหมือนเป็นบาร์นะครับจากนั้นคันเกียร์ของมันเลยขึ้นมาอยู่บนคอนโซล
อ๋อ
มันจะเพิ่มช่องตรงนี้ขึ้นมา
โอเค
ช่องระหว่างคนนั่งกับคนขับช่องตรงกลางนะครับ มันสามารถเดินได้ไว้ของอะไรได้เยอะกว่าถ้าเทียบกับ
สะดวกสบาย
Toyota Sienta เพราะ Toyota Sienta ครับจะมีคันเกียร์ที่อยู่ตรงข้างล่างเหมือนทั่วทั่วไปนี่แหละครับ ในส่วนของตัว multifunction ทางพวงมาลัยนะครับ ในส่วนของ Honda Freed พวงมาลัย multifunction จะมีแค่ด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ เพื่อที่ control พวกความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนช่อง
วิทยุ
วิทยุ
เพิ่มเสียง ลดเสียง
เพิ่มเสียงถูกต้องครับแต่ถ้าสมมติเป็น
ครับผม
Toyota Sienta แน่นอนครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ มันก็จะสามารถปรับที่หน้าจอได้ดูได้ว่าเป็น trip A trip B ก็คือปรับได้จากพวงมาลัยได้เลย
อ๋อปรับจากพวงมาลัยเลย
นะครับ แต่พอมาถึงในส่วนของภายในนะครับ แอร์หลังคามีเหมือนกัน อันนี้ผมให้คะแนนที่เท่ากันนะครับส่วนในแอร์แอร์ของแอร์หลังคานะครับ
ครับ
แต่ว่าที่ Honda Freed มีและ Toyota Sienta ไม่มีคือในส่วนนี้ครับ ส่วนที่เรียกว่าความ Entertainment หรือว่าหน้าจอที่อยู่หลังเบาะคนนั่งและคนขับ
ครับ
แต่ในส่วนของ Toyota Sienta นะครับจะมีแค่หน้าจอข้างหน้าและหน้าจอเพดาน
อ่า
อ่าแต่ว่าในตัวหลังหมอนแบบนี้ไม่มี
ใช่ครับ
โดยส่วนตัวผมว่าแบบนี้ดู high กว่าสำหรับผมนะอ่ามันมีการ touch screen อันนู้นมี touch screen แต่อันนู้น touch screen แค่หน้าข้างหน้าอย่างเดียว
สองจอเลย อ่าด้านหลังสองจอ
ใช่ครับตอนนี้ อันนี้ touch screen สามจอเลยครับในส่วนของ
ครับ
Toyota Sienta และ Honda Freed ครับมาถึงในส่วนต่อมาครับ ข้อนี้เป็นข้อสำคัญของการเลือกซื้อรถระหว่าง Honda Freed และ Toyota Sienta ครับ นั่นคือภายในนั่นเองครับ ภายในของ Honda Freed คันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบ captain seat captain seat คือกัปตันที่เสิร์ฟอาหารอยู่ในร้านอาหารทั่วไป
ไม่ใช่ คนละกัปตันเออ
กัปตันเครื่องบินนะครับแต่พอเป็น
อ่าใช่
Toyota Sienta นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกเบาะแบบโซฟา
โซฟา
ใช่ครับ แถวกลางแบบโซฟา ฉะนั้นสิ่งที่มันหายไปจริง ๆ แล้วคือความ entertain ระหว่างเด็ก ๆ ที่จะเดินไปหาคุณพ่อคุณแม่ทางด้านหน้า
อ่า
หรือว่าจะเดินหยิบของด้านหลัง อันนั้นก็จะหายไปเพราะเราต้องพับเบาะก่อนใน
อ่า
Toyota Sienta นะ เราต้องพับเบาะยกขึ้น
ไม่ก็ปีนข้ามไปเลย
หรือไม่ก็ปีนข้ามไปนู่นเลย แต่อันนี้มันง่าย ๆ ครับ แบบแค่นี้ สบายแล้วครับ ถ้าในส่วนของเบาะแถว สาม นะครับ ถ้าเป็นข้อเสียของทาง Honda Freed ก็คือว่าทาง Honda Freed นะครับ เวลาจะเก็บเบาะตัวสุดท้ายหรือเบาะแถว สาม จะเป็นการพับแขวนขึ้นมาแบบนี้
อาจจะเป็นพับแล้วแขวนขึ้น
แต่ว่าถ้าในส่วนของตัวนี้มันจะเสียพื้นที่ทางด้านข้างไป แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ
อืม
Toyota Sienta เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่า Toyota Sienta เวลาพับเบาะมันเป็นยังไงไปดูครับ
มาแล้วพี่ ถ่ายแล้ว
หายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วพี่
กูง่วงไอ้เหี้ย
นอนน้อยช่วงนี้
โอ้โห แล้วเนี่ยห้าโมงครึ่งแล้วดูอากาศเดี๋ยวฝนจะตกงี้
อืม อากาศดี
แหมน่าหลับดีจริงเชียว มีสองอย่างระหว่างหลับกับเทเบียร์ วันกูเลือกหลับดีกว่าชั่วโมงนี้ไม่อยากเทเบียร์
พักก่อน
มาถึงในส่วนของ Toyota Sienta กันดูครับ Toyota Sienta นะครับเวลาพับเบาะเนี่ยผมบอกได้เลยว่าการใช้สอยพื้นที่ทางด้านหลังนะครับผมว่าใช้ได้เต็มที่กว่า
อ่ะ
Honda Freed
ครับ
แต่ข้อเสียของมันคือมันต้องมีหลายขั้นตอน
อืม
ถ้าสมมติเป็น Honda Freed เราเปิดปุ๊บพับปั๊บได้เลย
พับปุ๊บแขวนปุ๊บ
แต่ถ้าสมมติเป็น Toyota Sienta มันต้องเปิดประตูทางด้านข้างแล้วทำแบบนี้ครับ ตามไปดูครับ ถ้าเป็น Toyota Sienta นะครับ
Okay.
มันจะต้องเปิดประตูทางด้านซ้ายขวาแล้วเข้ามาพับเบาะแถวสองก่อนครับแบบนี้ฮะ
ครับ
ปึ๊บ
ยกขึ้น อ่า
พอยกขึ้นเสร็จปุ๊บครับวิธีการอันนี้คือวิธีการแรกนะวิธีการที่สองต้องไปที่แถวหลังครับต้องเดินครับต้องเดินกลับมาก่อน
เดิน เดินกลับไป เดินกลับไป อ่า เดินกลับไป
อ่าเดินกลับมาแล้วก็พับเบาะลงไปครับ
ดึงทางด้านนี้ลงไป
ดึงครับถูกต้องดึงลงไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ยกไปครับ นี่ อ่าแล้วก็เดินเดินกลับมาอีกรอบนึงครับ
แล้วก็ต้องเดิน อ๋อเดินอีกรอบนึงอ่ะ
เดินกลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อพับตรงนี้ลงครับ นี่แล้วก็ปรับเบาะขึ้นมา
โอเค
นี่คือข้อดีของ Toyota Sienta ครับเพราะว่ามันสามารถจุของได้เยอะกว่า
ครับพี่
ถ้าสมมติเอ้ยแล้วถ้าสมมติของมันยาวทำไงอ่ะก็ต้องเดินไปอีกรอบครับแบบนี้ครับ
อ๋อ
พับเบาะเลยครับ พับเลยแล้วก็สามารถจุของได้อีก
อ่า
เอาแล้วถ้าสมมติเอ้ยตรงนี้มันเป็นเนินทำไงก็ยกขึ้นใหม่ฮะ
อืม อ่า อ่า
อ่ะ และนี่คือข้อดีของ Toyota Sienta ครับเพราะว่ามันสามารถใส่ของได้เยอะแล้วปรับเป็นแนวราบได้เลย
อืม
หากว่าเรามีเบาะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้จะสามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะหรือถ้าใครมีเด็กนะตรงนี้ปรับเป็นที่นอนได้เลย
ทำเป็นรถบ้านไป
ถูกต้องครับแต่ก็ถ้าว่าไปแล้วนะครับขั้นตอนของการปรับเบาะก็ดูยุ่งยากกว่า Honda Freed เยอะเลยครับเรามาพูดถึงภายในระหว่าง Honda Freed กับ Toyota Sienta อีกสักครั้งครับเมื่อสักครู่เราได้ขึ้นไปนั่งแล้วในส่วนของ
ครับ
Honda Freed
ครับพี่
ตอนนี้เราขึ้นมานั่งอยู่ในส่วนของ Toyota Sienta ครับมาถึงอย่างแรกครับในส่วนของคอนโซลนะเรามาดูเรือนไมล์ครับเรือนไมล์อันนี้นะครับจะเป็นเข็มแบบเขาเรียกอนาล็อกนะครับทางด้านรอบเครื่องยนต์และก็รอบของความเร็วนะครับแต่ถ้าในส่วนของหน้าจอที่บอกไม่ว่าจะเป็นน้ำมันวิ่งเท่าไหร่อากาศข้างนอกเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอแบบดิจิมอนแล้ว
ครับ ครับ ดิจิตอล
ดิจิตอลแล้ว
แหมแล้วกดกันมัน
นะครับเอาซะหน่อยเออนะครับแต่ถ้าว่าไปแล้วนะครับในช่วงของคอนโซลนะถ้าเป็นคอนโซล Honda Freed มันจะยาวเข้าหาตัว
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหมเพราะว่าจะเป็นแบบบาร์เหมือนร้านกาแฟถูกต้องแต่ถ้าสมมติว่าเป็นในส่วนของ
อ่า ใช่ครับ
Toyota Sienta นะครับมันจะเหมือนเว้าเข้าไป
ครับ
มันจะให้อารมณ์ในการเหมือนแบบคอนโซลมันสั้นกว่า
อืม
แต่ถ้าว่าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับผมว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันจากตำแหน่งพวงมาลัยนะครับแต่ที่แตกต่างกันสักมากๆเลยนั่นคือคันเกียร์ครับคันเกียร์อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ครับคันเกียร์ตัวนี้มันจะเหมือนรถทั่วไปเลย
จะเหมือนรถเก๋งซีดานทั่วไป
ทั่วทั่วไปคือคันเกียร์จะอยู่ทางด้านตรงน่องซ้ายนะครับต้องออกตัวแบบนี้ก่อนพวกเรารีวิวกันแบบบ้านๆจากความรู้สึกนะครับไม่ได้มีแบบอิงว่าซีซีเท่าไรเลขแรงมาไม่มีครับ
อ่า
เราใช้ความรู้สึกของเราที่เราขายรถทั้งสองรุ่นและขับรถทั้งสองรุ่นด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
อย่างอย่างที่เรียนแจ้งไปแล้วครับทางพวงมาลัยก็จะมีปุ่มซ้ายเป็น multifunction ปุ่มขวาก็เอาไปดูหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับปุ่มสตาร์ทก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงข้างบนเลยนะครับอ่า
อ่า เซนต้าจะเป็น push start
push start ส่วนใหญ่ใช่ครับแต่พอเป็น
ปิด
Honda Freed ก็เป็นกุญแจไขทั่วไปนะครับอ่าในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอก็แน่นอนมันเป็นดิจิตอลรุ่นใหม่แล้วอ่ะเขาเรียกหน้าจอแบบ Android นะครับส่วนองค์แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลซึ่งมันเหมือนกัน
ครับผม อืม ครับพี่
นะครับในส่วนของประตูก็เปิดจากได้สามทางเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นรีโมทเปิดใช้มือเปิดจากประตูแล้วก็เป็นตัวกดจากทางตัวรถก็ได้เช่นกัน
ครับ อ่า อันนี้จะเหมือนกันเลยสองรุ่นนี้
ถูกต้องครับ
สามทางสามทางเหมือนกัน
แต่ถ้าถามว่านั่งขึ้นมานั่งแล้ว Honda Freed ให้อารมณ์แบบไหน Honda Freed จะให้อารมณ์เหมือนนั่งอยู่บนรถตู้พวกเอาผาดเวลไฟเพราะมันสามารถเดินตรงช่องกลางได้สบายๆ
อ่า
แต่พอเรามานั่งอยู่บน Toyota Sienta แล้วนะครับ มันให้อารมณ์เหมือนนั่งอยู่บนรถเก๋งทั่วไป
รถเก๋งทั่วไปอ่า
รถเก๋งทั่วไปเลย รถเก๋งแบบรถเอาติดวีอออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเบาะโซฟาแถวสองอังั้นผมขออนุญาตใช้อารมณ์ส่วนตัวในการถ่ายทอดความรู้สึกตอนนี้ให้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับพี่
ถ้าว่ามันจะกว้างแคบใหญ่แตกต่างกันไง อันนี้ถ้าตามทฤษฎีผมตอบไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าขึ้นมาแล้วนะครับ ให้อารมณ์แบบไหน ผมขออนุญาตอิงไปทาง Honda Freed สักนิดหนึ่งว่า Honda Freed อาจจะได้คะแนนในส่วนของขึ้นไปนั่งและดูโปร่งโล่งสบายมากกว่าในตัวนี้นะครับถ้าเป็น
อืม
Toyota Sienta ขึ้นมาแล้วผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันมันแคบกว่า
นิดนึงอารมณ์อันนี้ด้วยความรู้สึกนะครับอ่า
มันแคบกว่า ด้วยความรู้สึกนะครับ แต่ถ้าวัดจากซ้ายไปขวาผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่มีทฤษฎีอะไรเลยว่ามันจะวัดกันยังไง
ครับ
แต่จากจากความรู้สึกผมรู้สึกว่า Honda Freed ให้อารมณ์ที่กว้างขวางกว่า โปร่งโล่งกว่าสบายกว่านั่นเองนะครับและทั้งหมดที่ผมพูดมานี้นะครับ
ครับ
ผมไม่สามารถบอกท่านผู้ชมนะครับ หรือท่านผู้แลหรือท่านผู้ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าจะต้องตัดสินใจซื้อรถคันไหนไม่ว่าจะเป็น Toyota Sienta หรือ Honda Freed นะครับเพราะว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาผมแค่เอาข้อเปรียบเทียบระหว่างรถ
ครับ
สอง รุ่นนี้มาให้ท่านเห็น และรีวิวและใช้ความรู้สึกของเราทั้งสองคนเป็นคนตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าว่าหากท่านชอบนะครับ ส่วนที่แตกต่างจากเราไปไม่ใช่เรื่องแปลกครับ และวันนี้เป็นโชคดีของทุกท่านแล้วนะครับ ที่ชอบต่างจากเราไป เพราะเราก็มี Toyota Sienta แบบนี้ถึง สอง คันให้ท่านเลือกนะครับ เรามีราคาพิเศษด้วยนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่แบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับ DCAR ครับ ในส่วนของ Honda Freed ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ สิบห้า คันได้ เข้ามาเลือกกันได้ครับ จะชอบแบบไหนก็ได้ แต่ขอให้ซื้อที่เรานะครับถ้าอยากซื้อที่เราโทรตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ
ฮ่า
เราจะมีน้องๆเซลล์คอยดูแลท่านอยู่หลายท่านครับ แต่ถ้าท่านอยากได้รูปสวยๆ ดูแล้วเฮ้ยอยากจะดูเบาะหน้าเบาะท้ายล้อหน้าล้อหลังดูที่เพจของเราตรงนี้ครับ เรามีผู้ติดตามอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนครับ วันนี้เรามีสีบรอนซ์เงินและสีขาวในส่วนของ Toyota Sienta นะครับ รถของเราทุกคันเรื่องของการชนไม่มีนะครับ เรื่องของน้ำท่วมไม่มี มีแต่จมมาอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ครับเพราะจะได้เนียน
แหม ไม่มี ไม่มีทั้งนั้นนะครับ เราเป็นมุกตลกกันนะครับ อยากให้ทุกท่านมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มแปะเปื้อนบนใบหน้าไป หากว่าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้ครับ กดติดตามพวกเราไว้นะครับ เราลงคลิปเกือบทุกวันครับอยู่ในนี้ครับ DCAR Channel ในช่อง YouTube ครับ แล้วเรามี TikTok ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ เน่เข้ามากดหัวใจแล้วก็กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ความไวเป็นเรื่องของปีศาจฉะนั้นแล้วปีศาจอย่างคุณต้องไวนะครับ